มาถึงคิวของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เปิดไพ่กันครับไพ่ใบแรกทศกัณฐ์ออกรบใบที่2ครับพระนางสุพรรณมัจฉาสุดท้ายออกมาเป็นเทพธิดาแมงป่องสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องของการเจรจาเอกสารการรับปากรับคำอะไรต่างๆนานาหรือทำธุรกรรมถ้ารออะไรอยู่จะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ใช่ว่าจะไม่สำเร็จนะครับแต่ว่ามันต้องรอต่อไปก่อนซึ่งในการรอนะครับมีความหวังแต่คุณห้ามใจร้อนอย่าต่อปากต่อคำอย่าต่อว่าคู่กรณีหรือแม้กระทั่งว่าตำหนิติเตียนอะไรก็แล้วแต่ต้องช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเพราะในการที่คุณออกความเห็นใดๆหรือไถ่ถามเรื่องราวใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินสิ่งที่คุณรออยู่จะส่งผลทำให้คุณติดลบได้ง่ายๆนะครับต้องเฝ้าระมัดระวังนิดนึงส่วนเรื่องของการเสริมดวงให้สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะครับถ้ามีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องหนังสือสวดมนต์หรือจะเป็นการทำบุญที่เกี่ยวกับตู้พระไตรปิฎกนะครับอันนี้ถ้าเกิดมีโอกาสก็ทำซะจะช่วยเสริมดวงคุณได้เป็นอย่างดีเลยครับผม ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับในช่วงสัปดาห์นี้ไพ่พิอากาศของคุณ3ใบได้ตามนี้เลยนะครับไกรทองปราบชรวันพระนางสุรัสวดีและไพ่พระแม่นางกวักครับช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์คิดอยากลงทุนอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเช่นเสี่ยงโชคหรือจะเล่นหวยเล่นหุ้นหรือให้ใครหยิบยืมเงินช่วงนี้ไม่ดีทั้งสิ้นนะครับใครก็ตามที่มาชวนคุณลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันจันทร์หยุด อย่ากระดิกตัวอย่าควักเงินของคุณออกมาโดยเด็ดขาดใครที่บอกว่าไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีถ้าคุณไม่เข้าใจในเนื้องานหรือไม่มีประสบการณ์ในสิ่งที่เขามาบอกอย่าควักเงินตัวเองเพราะโอกาสที่คุณจะโดนหักหลังมีสูงมากๆเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของความคิดของคุณเอาไว้ให้ดีมันไม่เป็นจริงตามที่คุณคิดนะครับสัปดาห์นี้คิดหวังอะไรรออีกหนึ่งสัปดาห์จะดีกว่าเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับหาโอกาสถวายสังฆทานที่มีพระปางสะดุ้งมารด้วยนะเพื่อที่จะเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ผ่านจากดวงชะตาคุณไปในเร็ววัยนะครับ มาถึงคิวสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับไพ่พิอากาศสัปดาห์นี้ของคุณดีหรือไม่ไปดูกันนะครับใบแรกครับได้เทพพระอังคารใบที่2นะครับได้เทพพระเสาร์สุดท้ายได้ไพ่พระนางสุรัสวดีไพ่แบบนี้นะครับคุณจะต้องหนักแน่นเยอะๆท่านที่เกิดวันอังคารครับช่วงนี้ครับจะมีบททดสอบความรู้สึกของคุณหัวจิตหัวใจของคุณนะครับว่าคุณหนักแน่นพอหรือเปล่าเพราะว่าไพ่พระนางสุรัสวดีหมายถึงว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างจากเพศตรงข้ามของคุณนะครับเทพพระเสาร์เนี่ยหมายถึงว่าคุณอยู่บนหลังเสือแล้วคุณลงยากมากๆถ้าการตัดสินใจในช่วงสัปดาห์นี้ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของชู้สาวแต่ผมให้ประเด็นน้ำหนักมาที่เรื่องของชู้สาวมากกว่านะครับผู้หญิงจะมีผู้ชายเข้าผู้ชายจะมีผู้หญิงเข้ามานะครับเพื่อยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณแนะนำนะครับตั้งสติให้ดีหยุดฉุกคิดสักนิดนึงนะครับว่าข้อเสียข้อได้อันไหนมันจะมีมากกว่ากันและที่สำคัญนะครับ ให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปให้ได้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างครับเติมน้ำมันตะเกียงหรือตู้ค่าน้ำค่าไฟวัดก็ถือว่าแก้ดวงได้เป็นอย่างดีครับ มาแล้วครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธมาเช็คดวงรายสัปดาห์กับไพ่พี่อากาศไพ่พรหมยานกับผมนะครับเปิดไพ่ทันทีครับไพ่ใบแรกได้ไพ่พระแม่อุมาเทวีใบที่2ได้ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยสุดท้ายได้หนุมานกนางเบญจกาย3ไพ่นะครับที่จะบอกกล่าวสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะ อันดับแรกเลยไพ่พระแม่อุมาหมายถึงการดูแลการเอาใจใส่การใส่ใจนะครับเป็นหน้าที่ใบที่2ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยเนี่ยหมายถึงเรื่องชู้สาวเรื่องความต้องการกิเลสกำหนัดต่างๆสุดท้ายหนุมานกับนางเบญจกายมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องว่าคุณจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทำธุรกรรมทำการค้าขายอะไรต่างๆนานาควบคู่กับคู่ครองความรักของคุณต้องเฝ้าระมัดระวังนิดนึงไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยคู่ครองความรักของคุณค่อนข้างเยอะเช่นคุณเป็นคนลงเงินคุณเป็นคนคิดและคู่ครองความรักของคุณเป็นคนต่อยอดลงแรงให้อันนี้ถือว่าดีนะครับไพ่ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยมันดูเหมือนกับว่าเป็นไพ่เจ้าชู้นะครับมันมองว่าคุณเนี่ยกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต่างๆและก็มีมากกว่า1อย่างนั่นเองเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธครับช่วงนี้หาโอกาสนิดนึงครับสวดมนต์บ่อยๆจะบทอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นบทยาวๆคิดดีทำดีพูดดีจะผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปได้ครับ มาแล้วครับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงในสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างไปดูกันนะครับไพ่ใบแรกเลยนะครับพระรามกับนางสีดาใบที่2ได้ไพ่พระพุธสุดท้ายได้ไพ่พระเกศมงคลนะครับในช่วงนี้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าอยากไปปฏิบัติธรรมอยากทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของวัดวาอารามงานบุญต่างๆเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์หรือจะเป็นในเรื่องของสำนักปฏิบัติธรรมคุณสำเร็จแน่นอนนะครับไพ่พระรามกับนางสีดาเนี่ยต้องมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีใบที่2พระพุธนะครับถ้าคิดจะเดินทางไปวัดวาอารามที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับดาวเกตมงคลคือการสร้างบารมีคนที่เกิดพฤหัสบดีช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของงานบุญต่างๆมาให้คุณได้คิดได้แก้ไขกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำไปเถอะและดีแน่นอนนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้หมั่นทำทานบ่อยๆนะครับจะเป็นการให้เงินคนขอทานก็ได้หรือจะเปิดโรงทานจะมีของแบ่งปันกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ครับไพ่ของคุณได้อะไรบ้างดวงดีหรือเปล่าติดตามกันครับไพ่ใบแรกครับพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ใบที่2นางสีดาสุดท้ายได้ไพ่พระโคนนทิครับสัปดาห์นี้ครับถ้าใครกำลังรอเงินอยู่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับความช่วยเหลือกำลังมาแล้วอดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์รออีกประมาณ1สัปดาห์7วันว่างั้นเถอะ1สัปดาห์นะประมาณ7วันครับ ไพ่ใบที่2ครับนางสีดานั่งแท่นเนี่ยรอแบบทุกข์ใจก็จริงนะครับเข้าใจที่ความทุกข์มันเกิดขึ้นแต่ว่าคุณก็ต้องอดทนและผ่านไปให้ได้เพราะใบสุดท้ายครับโคนทิมันคือความอดทนแต่คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณรออยู่ตามกำลังบุญของคุณไม่ใช่บอกว่ารอถูกรางวัลที่1อันนี้ไม่ได้นะถ้ารอเงินช่วยเหลือคุณจะได้เงินช่วยเหลือนะครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากเร่งทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีให้ไวขึ้นให้ไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับดอกกุหลาบแดง18ดอกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นดอกกุหลาบใหญ่ๆสีสดๆหน่อยนะครับคาถาบูชาสำหรับท้าวเวสสุวรรณโนก็ลองสวดดูนะครับไปลองทำกันดูครับ มาถึงคิวของท่านที่เกิดวันเสาร์ครับไพ่ของคุณได้อะไรบ้างดูกันครับไพ่ใบแรกครับพระแม่อุมาเทวีใบที่2ได้ไพ่เทพพระราหูสุดท้ายได้ไพ่เทพพระเสาร์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์ครับคุณจะมีเรื่องปวดเนื้อปวดตัวปวดใจนะครับไม่สบายกระเป๋าสตางค์ด้วยนะไพ่ใบแรกพระแม่อุมาคือการดูแลพระราหูหมายถึงหนี้หรืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยสุดท้ายครับเทพพระเสาร์หมายถึงว่าคุณไม่สามารถที่จะหลีกหนีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องใช้จ่ายหรือเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องสุขภาพต่างๆนานาถ้าจะพูดในองค์รวมๆเขาก็จะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นเคราะห์หามยามซวยของคุณนะครับแต่ไม่ต้องคิดมากเกินไปนะครับไม่ต้องคิดมากเกินไปจะทำให้คุณไม่สบายใจเปล่าๆนะครับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงนี้ตลอดสัปดาห์มันตักบาตรอธิษฐานบุญกรวดน้ำนะครับให้เทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวและเจ้ากรรมนายเวรรับประกันเลยครับว่าสิ่งต่างๆที่จากร้ายจะกลายเป็นดีครับลองทำดูนะครับ